สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับเนาะ หรือว่าเสยยัดพากินเก่านะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินในตำปลาทูหรือว่าป่นปลาทูครับ หรือว่าแจ่วปลาทูนะครับเนาะ ผักก็มีถั่วพูพี่น้อง ต้มหน่อไม้ครับผม ต้มหน่อไม้บงพี่น้อง แล้วก็ผักกระถินพี่น้อง นี่ครับผม กระดอกข่าพี่น้อง สุดยอดเลย กินกับแจ่วกับป่นพี่น้องเนาะ แล้วก็มะระขี้นกพี่น้อง แล้วก็มีปลาหมึกจี่หอมๆครับผม กินแกล้มนำเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะครับเนาะ ช่องหิวข้าวชาแนลครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง แล้วก็ฝากกดซับสไครบ์นะครับเนาะ หรือว่ากดติดตามเนาะครับเนาะ มาแซ่บๆกับกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ กับแจ่วปลาทูหรือว่าป่นปลาทูเนาะครับเนาะ กับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวฮ้อนๆพี่น้อง นี่พี่น้อง นะพี่น้องมา เอาไรใหญ่ห้างพี่น้อง เอ้า คำแรกแหกหมานใส่ก่อนเลย คำใหญ่ๆ โอ้ย ตำปลาทูพี่น้อง ตำแบบแห้งพี่น้อง เผ็ดๆนัวๆครับ บ่ได้กินโดนพี่น้อง แซ่บ ข่าพี่น้อง แซ่บ กินอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อนขนาดพี่น้องเลย <laughs> ไปทางใดบ่ได้ร้อนครับผม ต้มหน่อไม้ก็หวานๆพี่น้อง หน่อไม้บงครับผม ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตำปลาทูแบบแห้งๆ พี่น้อง ใส่พริกเผ็ดๆ พี่น้อง ปลาหมึกย่างพี่น้อง หมึกจี่หอมๆ ยำยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าแซ่บพี่น้อง เสียงรบกวนจักหน่อยพี่น้อง เสียงไอ้มอเตอร์ไซค์พี่น้องเนาะ มันสิออกเผ็ดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ดอกข่าเด้อ <laughs> เผ็ดๆ หอมๆ พี่น้อง ผักหลายขนาดพี่น้อง บ่ได้กินโดนแซ่บพี่น้อง ลองน้ำเด้อบาดพี่น้อง <laughs> เผ็ดแต่พี่น้องมัน บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเพิ่นว่าตำแจ่วตำหยังพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วแบบจางๆ ป่นจางๆ ก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แมงวันไปเลยเนาะ ไม่คุย แจ่วปลาทูพี่น้อง ผักกระถินพี่น้อง ใหญ่หยังวะพี่น้อง ผักกระถินหรือว่าผักหนอก ทางเหนือ ทางเหนือมันฮ้องผักหนอก คำใหญ่เลยครับ หน่อไม้หวานๆ พี่น้อง หน่อไม้ก็หวานขนาดนั้น ผักก็หลายพี่น้อง <laughs> หลายอย่างแซ่บครับ อิ่มแล้วครับผม กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับนะพี่น้องเนาะ กินแบบแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับผม โอ้ เลือดเอือกพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ เอ้า มื้อนี้อิ่มแล้วพี่น้อง <coughs> เรียบร้อยแล้วครับผม ป่นปลาทูกับผัก ปลาหมึกแซ่บครับ แต่มันอยากเหนียวนิดหน่อยนะพี่น้อง <coughs> จั่งใดก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ว่าผมสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่ง สู่พี่สู่น้องกินนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ